ให้เบิ่งแครอทค่ะพี่น้อง จอมยุทธจอมยุทธจริงๆ อันนี้คือจอมยุทธเด้ บ่ซั้นหัวเดียวบ่ปลูกได้ขนาดนี้เด้ จอมยุทธของแท้ตัวนี้ มองแน่แต่ละหัว อ๋อ หัวเดียวอิ่ม จอมยุทธอีหลี แม้กระทั่ง มองแน่หัวไชเท้าก็จอมยุทธปลูกอีกคือเก่า หัวเดียวแตกมาใส่ว่ายัน ยันบ่อิ่มติเนี่ยหืม เป็นเอเลี่ยนไปเลย พุ่นน่ะ แต่ละต้น พุ่นน่ะ บ่แพ้กัน แต่ละหัวแต่ละเงา อ๋อที่ท้อ จอมยุทธปลูกอีหลีตัวนี้ ย้านแม่บ่อิ่มติลูก หืม ไผสามารถเฮ็ดเป็นแบบนี้มั่ง มีใครสามารถเป็นแบบนี้มั่งปลูกแล้วเป็นแบบนี้มั่ง จอมยุทธเด้จึงค่อยปลูกเป็นแบบนี้ บ่จอมยุทธบ่ปลูกบ่เป็นเด้นี่ ปอดที่ท้อ ถ้าเสียไปให้แม่ย่ามื้ออื่นคิดใส่คิดหัวแม่ย่าแม่ย่าสิกล้ากินบ่นี่ ปอดที่ท้อ หัวเดียวอิ่มพี่น้อง แครอทสายพันธุ์ใดบุ แครอทสายพันธุ์เอเลี่ยนบ่ หืม คักบ่บัดนี้พี่น้อง ล่ะ มีสายหลายสายสายหลายสายสายพันธุ์ อันนี้ก็ย้านเขาน้อยใจคือกัน แตกแหนงใหม่ล่ะ โอ้ยคัก